ชาดกชาติที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตักกาลิยะชาดก นางกาลีกับลูกชายเศรษฐี ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน สาครคงนิลเป็นผู้ลำผู้ร้อง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า จงเว้าแต่พอดีเถิด อย่าเว้าเลยเถิด พูดเลยเถิดเกิดโทษมากมาย พุทธนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า คำพูดชั่วย่อมพาตัวเดือดร้อน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อ คนเอ่ยคน มนุษย์คนเป็นแนวนี้สื่อสื่อที่ดีดีเถือง ฟังเอาเด้อยายเด้อคนเฮาดีกะต่อเมื่อทำดีไว้ ให้ หมู่เห็น เห็นไว้ ไว้ เอ่ย น้อง มาฟังเอาเรื่องนี้มีมนุษย์เกเรนางกะลีนำเขาดอกไฟยิงให้จำไว้นางกะลียังมีน้องชายของเขาอีกนายหนึ่งเสือว่าตุนพิละเทนักเลงลาเที่ยวผู้หญิง บ่เคยได้อยู่นิ่งขึ้นคำแสวงหาเสียพนันกินสุราได้นุ่งแพ้ขึ้นบ้านเฮือนนางกาลีบ้านหอนางโรมกะบ่ทอว่าแต่ไผผ่านพ่อก็คือเกียงสู่สตางลูกเศรษฐีเนืองนั้นมีเงินมากมหาศาลเฮือนนี่พันเอาหมดปล่อยแต่โตขึ้นบ้านลูกเศรษฐีสนอทานเอาเงินมานั่นสู่เถือพ่อได้เป็นขาเสือแนวใส่นุ่งอยู่เฮือนโตใส่มาแต่บ้านบ่ต้องออกไปใส่ยามสิไปก็คือพัดเปลี่ยนเอาขึ้นไว้ ใส่เอาโตเคยใส่ติดโตเมื่อนั่นสู่เถือไผมานอนเศร้าเสือผ้าเฮือนนั่นได้ใส่นอนบริการคู่ซ้อนแล้วแต่ความถนัดเพศสยาของหญิงบอกว่าธรรมเนียมนั้น มีเงินมาถึงหันก็คือแป้นเกียงเมือนเบาแป้นแป้นก็ว่าถืนสาแล้วนั่นค่าเงิน แม่นไผไผเพิ่นก็เอิ้นทำเนียบหีดของดีขั้นแม่นปัจจุบันเฮาว่าประเวณีข้าไผว่าจะผิดเพี้ยนจักเหรียญก็ต้องจ่าย คำมาสอนเรื่องนี้ให้คนหูต่อไป การปากเลยเถิดนั่นเกิดโทษมหาศาลคือคำบาลีสอนเพิ่นกล่าวก่อนเอาไว้ มุตอาตปาติบาปกรรมให้จำไว้ไผมันพวกพ่อแม่เรื่องนี้ลำบ่ได้ไปแจ้งเรื่องบ่คือเป็นเรื่องคนขี้ดื้อมีเงินเพ่นกับหญิงใจบ่จริงจ้องหองเหมือนแต่ของเดิมเขาผู้เขียนก่อนบ่พาเว้าสิขอลงไว้นี่ก่อน ยังอยู่หลายโนหลากเรื่องพระคุณทาน จังคอยฟัง ดังแห้งแห้ง เอ่ยนอ
พุทธนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า คำพูดชั่วย่อมพาตัวเดือดร้อน